สวัสดีครับผมพ่อวิทย์นะครับวันนี้เราจะมาทำเค้กปอนด์เนยสดนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ เราจะมาร่อนแป้งกันก่อนนะครับ โดยเอาแป้งเค้กเนี่ย ใส่ในกระชอน ผงฟูนะครับ แล้วก็ร่อนแป้งครับ พอร่อนแป้งเสร็จแล้วนะครับแป้งจะละเอียดและจะจับอากาศดีขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นการเอาน้ำตาลใส่เครื่องนะครับ เนยสด ตามด้วยมาการีน เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ เราจะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูก่อนนะครับให้เนียนแล้วขึ้นฟูนะครับ เอาถ่าย เมื่อเนยกับน้ำตาลของเราขึ้นฟูแล้วนะครับเนียนแล้วเราจะค่อยๆเติม ไข่นะครับ เทไข่ทีละใบนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เมื่อเราใส่ไข่จนหมดแล้วนะครับ รอส่วนผสมเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราจะเติมวานิลานะครับ เสร็จแล้วเราจะเติมแป้งนะครับค่อยๆเติม ไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆทำ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เติมแป้งไปเรื่อยๆนะครับจนแป้งหมดนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดเริ่มเข้ากันแล้วนะครับเนื้อออกมาจะเนียนนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาเทใส่พิมพ์นะครับ เมื่อก่อนที่เราจะเทใส่พิมพ์นะครับเราต้องคน ข้างอ่างให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันยังมีแป้งที่หลงเหลืออยู่กับก้นอ่างนะครับคนให้เรียบร้อยไม่งั้นแป้งจะเป็นเม็ดน้ำตาลจะเป็นเม็ดนะครับ ต้องคนอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปอบนะครับ เป็นเวลา 45 นาทีนะครับเราจะใช้ไฟบน 180 ไฟล่าง 200 นะครับเป็นเวลา 45 นาทีครับ เค้กของเราก็อบเสร็จแล้วนะครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับมาแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เราจะปล่อยให้เย็นก่อนนะครับแล้วเราถึงจะแต่งหน้านะครับ ต่อไปเราจะตีครีมนะครับเราจะใช้วิปปิ้งครีมในการตีครีมนะครับ เทวิปปิ้งครีมลงไปเลยนะครับ แล้วเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับวิปปิ้งครีมของเราที่ตีแล้วขึ้นแล้วนะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับต่อไปเราจะปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ จะเป็นครีมแบบนี้ ต่อไปเป็นการแต่งหน้าเค้กนะครับ จะใส่ ไปเลยนะครับ การปาดเค้กนะครับ แต่ต้องระวังเนื้อเค้กด้วยนะครับที่จะ ขึ้นมาบนครีมนะครับจะทำให้ไม่สวยนะครับ จะปาดไปเรื่อยๆนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ การแต่งขอบล่างนะครับ แต่งขอบบนเสร็จก็แต่งขอบล่าง ค่อยๆแต่งนะครับใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เราจะปาดขอบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตรงไหนเห็นเนื้อเค้กก็โปะลงไปอีกนิดนึง ครับทำด้วยความใจเย็นนะครับ ครับ ปาดเข้ามานะครับพยายามปาดให้เรียบนะครับ เมื่อเราปาดเค้กเรียบร้อยนะครับเค้กจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ การทาครีมทาเค้กควรจะ ค่อยๆใจเย็นๆทำนะครับ การม้วนกระดาษนะครับในการจะเขียนเค้กนะครับเพราะเราไม่มีหัวในการเขียนเราจะ ใช้ตัด กระดาษเอานะครับ เราใส่เสร็จแล้วนะครับเราจะตัดกระดาษ เป็นรูปสี่แฉกนะครับ ครับรูปสี่แฉกนะครับ ต่อไปเราจะเขียนตีนเค้กนะครับ เขียนเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปเราจะเขียนขอบบนนะครับ นี่นะครับ การเขียนเค้กนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเขียนตัวหนังสือ แต่เราต้องผสมสีนิดนึงนะครับ โดยใช้ช็อกโกแลตแทนนะครับ การผสมสีนะครับ เราไม่มีสีเราใช้ช็อกโกแลตแทนนะครับ เป็นช็อกโกแลตผง แล้วก็ครีมนะครับ เราจะคนไว้สำหรับเขียนชื่อนะครับ ให้สีมันเข้ม เข้มเข้มหน่อย ครับ เสร็จแล้วจะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะให้สีเข้มกว่านี้ก็ไปซื้อสีใส่ได้นะครับ แต่ผมไม่จำเป็นต้องใช้มาก ก็เลยใช้ช็อกโกแลตแทนเอาของที่มีอยู่นะครับ ต่อไปเราจะใส่กระดาษบีบนะครับ เราจะพับกระดาษนะครับ แล้วตักสีใส่นะครับ ตัดปาก นะครับตรงๆนะครับ อย่าตัดใหญ่นะครับ นะฮะ การเขียนนะครับ ต่อไปเราจะผสมสีเป็นสีเขียวนะครับ ทำเป็นใบไม้นะครับ ไม่ใช่สีนะครับ คนให้มันเข้ากัน นี่นะครับสีออกมา ถ้าใครอยากได้สีเข้มก็เติมสีไปเยอะนิดนึง นะครับแล้วเราจะตัดม้วนกระดาษนะครับ เราจะม้วนกระดาษนะครับโดยใช้กระดาษ เสร็จแล้วเราจะตัดปากนะครับ จะเป็นใบไม้นะครับ เขียนใบไม้นะครับ แล้วแต่จะเอากี่ใบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามชอบการแต่งเค้ก นะครับ เป็นไงครับสวยและน่าทานไหมครับ ถ้าชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณครับ